ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักให้ทุกผู้คน ด้วยหัวใจที่ก่อเป็นกายให้พร้อมสู้ทน ขอแค่เพียงได้คลายความทุกข์ในใจ
Slot Machine ค่ะ
ให้ใคร สักคน
คนทำงานอย่างพวกเราก็รู้สึกว่าเป็นรางวัลทรงเกียรตินะครับ ผมชอบคอนเซปต์หน้าม่านหลังม่านอะไรเงี้ยของพวกเราก็ รู้สึกว่ามันตรงกับตัวตนการทำงานของพวกเราเหมือนกัน
เคยพูดไปแล้วด้วยว่าจริงๆแล้วรางวัลนายเอ็นเป็นอีกหนึ่งสิ่งในชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมี checkpoint กับรางวัลนี้อะไรเงี้ยใช่ครับนี่เคยพูดแล้วนี่ก็ rerun พูดซ้ำเพราะว่ายังคิดเหมือนเดิมอยู่แล้วก็ยังคาดหวังที่จะได้อีก
ตื่นเต้นมาก แล้วก็มีน้องเบลล่ามาร่วมร้องเพลงด้วยนะครับ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาที
มันก็จะมีความท้าทายในรูปแบบเพราะเราเป็นคนทำงานกันเหมือนทำงานกันเป็นองค์กรลับๆพอเจอน้องเข้ามาแล้วยิ่งเป็นน้องด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราก็เกรงอ่ะเราก็เป็นแฟนคลับน้องอะไรเงี้ยก็รู้สึก
เล่นมาเยอะเนี่ยไม่เกรงเลยพอเจองานนั้นโอ้โหทุกอย่างมันแบบยิ่งใหญ่เป็นทางการ
แล้วมองลงไปคนดูนี่คือไม่ใช่แฟนเพลงนะ
ดารานั่งลงมา ใช่ ใช่
คือระดับประเทศทั้งนั้นเลย
แล้วเป็นเพลงที่เราไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าเป็นเพลงธีมเราเอามาทำใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยเกรงนิดนึง
พี่ๆวง Slot Machine ค่ะ
จริงผมว่าวินาทีที่ ผู้ประกาศเขาประกาศชื่ออันนั้นเป็นวินาทีที่แบบอะดรีนาลีนหลั่งที่สุด นะแบบหน้าแดงหูแดงเลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ มันหลายๆอย่างละคนกันไปเนาะดีใจตื่นเต้นภูมิใจ แล้วก็รู้สึกหายเหนื่อย
เราทำงานแล้วเรานึกถึงสิ่งเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันจะมีคำหนึ่งในหัวบ่อยๆคืออย่าหลงทางอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมัน ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นหรือเราเอ๊ะ เราสนใจอย่างอื่นหรืออะไรที่มันเป็นตัวแปรอื่นมากเกินไปไหมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ารางวัลเนี้ยพอมองไปก็จะรู้สึกว่า ทำให้เราไม่หลงทางจริงๆครับ
แค่ได้เข้าชิงก็รู้สึกโอ้เป็นเกียรติมากแล้วเพราะว่าวงที่ได้เข้าชิงก็มีทั้ง Body Slam เงี้ย Cocktail ไททศมิตร Only Monday โหก็แบบแต่ละวงยิ่งใหญ่แล้วก็มาแรงมีเพลงมีทุกๆอย่างเราก็ถือว่าเอ้ยได้เข้าชิงด้วยก็ถือว่าเป็นเกียรติมากครับไม่ว่าใครจะได้ ก็ดีใจด้วยแต่ถ้า Slot Machine ได้ก็จะดีใจมากกว่า
มันก็มีนิดเดียวค่ะนิดเดียวแต่ก็ยังมากกว่าอยู่ดี
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคนความ